สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะเปลี่ยนบทพิ้งกี้แล้วพี่ฉอดกลับลำขอเปลี่ยนบทพิ้งกี้ในละครดงดอกไม้หลังตอนแรกบอกจะรอ พี่ฉอดกลับลำขอเปลี่ยนบทพิ้งกี้สาวิกาชัยเดชในละครเรื่องดงดอกไม้หลังตอนแรกบอกจะรอให้เคลียร์คดี Forex 3D ก่อน สำหรับกรณีที่ก่อนหน้านี้ผู้จัดละครอย่างฉอดสายทิพย์ได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับการจัดการบทละครเรื่องดงดอกไม้ที่มีนักแสดงสาวพิ้งกี้สาวิกาเป็นหนึ่งในนักแสดงหลักว่าจะขอรอสาวพิ้งกี้ให้ถึงที่สุดแต่ก็มีแผนสำรองเตรียมไว้แล้ว ล่าสุดทางด้านฉอดสายทิพย์ได้ออกมาอัปเดตอีกครั้งว่าตัดสินใจปรับบทบางส่วนเพราะละครใกล้ออกอากาศแล้วยังยืนยันว่าเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวพิ้งกี้เพราะเราถ่ายไปเยอะแล้วก็คงมีการปรับบทช่วงท้ายๆจริงๆ ความโชคดีคือซีนที่ยังไม่ได้ถ่ายนั้นไม่ได้มีความสำคัญมากถึงขนาดที่จะเอาออกไม่ได้หรือในบางฉากสามารถปรับได้ยืนยันว่าไม่เสียอรรถรสในการรับชมละครส่วนข่าวคดีความจะส่งผลไปถึงเรตติ้งหากละครออกอากาศหรือไม่ฉอดสายทิพย์เผยว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของผู้ชมไม่สามารถตัดสินได้ในตอนนี้ส่วนคืบหน้าเรื่องคดีของพิ้งกี้ไม่ทราบรายละเอียดใดๆทราบเท่าที่ข่าวออกมาเท่านั้น ส่วนกระแสข่าวลืออักษรย่อนางเอกวิบวับเตรียมร่วมงานกับทางฉอดสายทิพย์นั้นหลายคนคาดเดากันว่าเป็นสาวทับทิมอัญญรินเนื่องจากมีการกดติดตาม IG ทางด้านฉอดสายทิพย์เผยว่าพี่ follow IG คนอยู่ประมาณ700กว่าคนก็งงอยู่เหมือนกันว่าการ follow IG มันมีผลสำคัญขนาดนั้นเลยหรอพี่ต้องเรียนว่าไม่ว่านักแสดงคนไหนก็ตามที่ยังมีสัญญากับทางช่องอยู่พี่ไม่มีสิทธิ์ไปก้าวล่วงแต่ถ้านักแสดงหมดสัญญาหรือไม่ต่อสัญญากับช่องอันนั้นเราถึงจะสามารถเข้าไปทำงานด้วยได้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคมชัดลึกขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ